เพื่อนไปส่ง
ไปส่งก่อนไปส่งฉัน ไปส่งฉัน
น้องบ๊ายบายอ่ะ
บ๊ายบายนะ
แม่ไม่ต้องรีบกลับกันนะคะแม่ ไม่ต้องไปส่งน้องนะคะ ไม่ต้องลงไปส่งนะคะ เดี๋ยวจะมีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟังต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะแจกรูปเลยอันนะคะ เยอะมากนะแม่ ใครกลับก่อนอดเด้อ แล้วรูปที่ได้นะคะ จะเอาไปให้ไรอันเซ็นให้ด้วยนะคะ ใครได้รูปนะคะ จะได้ลายเซ็นด้วยนะคะ แม่ไม่ต้องรีบนะน้องจะต้องไปกองละครต่อนะคะแม่เดินตามนะคะ ไปให้น้องไปก่อนนะคะ เปิดทางให้น้องเลยนะคะ
เขาไม่มาค่ะ
แม่เอให้
เออเนี่ยลงมาแล้ว
จับมือหน่อยเขาจับมือหน่อย เขาจับมือคนนี้หน่อย
ขอบคุณค่ะได้ตัวรออยู่นะ
วันนี้ทำไมหล่อสุดๆเลย
ไปเลยนะคะ
ครับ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 โชคดีครับโชคดีปลอดภัย
ไปกับพ่อใช่ไหม ไปกับคุณพ่อใช่ไหม
โชคดีครับ
น้องน้องเลยเวลาน้องจะไปถ่ายละครต่อ
น้องจะถ่ายละครต่อค่ะ ไปโบเอาไปเลยโบ
ไปไปไป ไป
ในรถตู้คุณโบคะ
นี่ค่ะ นี่บันไดอยู่นี่โบ
ลงบันไดแบบ
ลงบันไดบันไดเอานี้เหรอ
ขี่คอขี่คอ
ขี่คอด้วย
ไปเร็ว แต่รถอ่ะ
ไปตีเมืองจันทร์
น่ารักที่สุด
ไปตีเมืองจันทร์
เริ่มจุกแล้วเริ่มเก็บแล้ว
ไปเจอกัน
เจอกันเพื่อนเจอกันเจอกันเจอกัน
เอาไปกินเลย
ซื้อมาไก่ซื้อมาไก่ตั้ม
เดี๋ยว
สวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า
เอ้า
แม่น่ะทิ้งแว่นเอ้า บ๊ายบายจ้าแม่สวัสดีครับ
แม่กลับกันแล้วเหรอไม่รอของแจกเหรอ
นี่เป็นจริงเป็นปลอม
ไม่รู้ว่ามากันตุ๊กตาพี่สายให้มา
ไปบ๊ายบายลูกเดินทางปลอดภัยนะเดินทางปลอดภัยนะลูกสาวแม่ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีทุกคนครับเจอกัน กลับบ้านดีนะ
มีอะไรเดี๋ยวบอก ตอบด้วยนะ
บ๊ายบาย สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ